โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และชาวอำเภอพนมไพร ขอยินดีต้อนรับผู้อำนวยการ ดอกเตอร์สะอาดขันอาสา เข้าสู่รั้วเขียวขาว โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ผู้อำนวยการดร.สะอาดขันอาสา เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย อาศัยอยู่ณบ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ เก้า บ้านหนองมะตูม อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สมรสกับนางจันศรีขันอาสา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามขาท่าหาดยาววิทยา มีบุตรธิดาสามคน ประวัติการศึกษา การศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดมหาสารคาม ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดมหาสารคาม ครุศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติรับราชการ เข้าสู่เส้นทางการบริหาร เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนสามขาวิทยา จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนนาคำวิทยา จังหวัดอุบลราชธานีวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบุญนาคพิทยาคม จังหวัดน่าน วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบหก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนาเวียงจุลดิษฐ์วิทยา จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งหลวงพระพราชัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสามขาท่าหาดยาววิทยา จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทรายทองวิทยา จังหวัดร้อยเอ็ด และวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร จังหวัดร้อยเอ็ด บัดนี้โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ยินดีต้อนรับท่านผู้อำนวยการดอกเตอร์สะอาดขันอาสาด้วยความยินดียิ่ง